เนี่ยไม่ใช่เงินของเขาแต่เป็นของพระเจ้าครับที่จะมอบให้แบงค์ สวัสดีนะครับทุกคนแบงค์นะครับแบงค์อยู่ที่ LA นะครับตอนนี้แบงค์ มาทำธุระที่อินเดียนากำลังจะเดินทางไปอลาบามาเช้านี้ครับ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า week ที่แล้ว เป็น week ที่แบงค์ทำงาน week สุดท้ายแบงค์ทำเสิร์ฟที่ร้านอาหารนะครับ ก็มีลูกค้าสองคนเป็นคู่สามีภรรยากันครับแล้วก็ มาทานข้าวปกติเนี่ยแหละครับแล้วก็พอเสร็จแล้วก็คุยกันนิดหน่อยแล้วพอทานข้าวเสร็จก็คิดเงินใช่ไหมครับเขาก็ ให้ทิปมาแล้ว 20% ครับจากราคาอาหาร เสร็จแล้ว คุยกันต่อก็บอกว่าแบงค์จะไปเวเคชั่นที่นี่1 week ครับ แล้วเขาก็เอาอะไรไม่รู้ครับมายัดใส่มือแบงค์พอ หงายมือออกมา ปรากฏว่าเป็นแบงค์ร้อยครับพับเป็นเล็กๆใส่ให้ในมือครับ เดี๋ยวแบงค์โชว์แบงค์ร้อยดีกว่า แบงค์เลยไม่กล้าใช้เลยครับแบงค์ไม่ต้องเก็บไว้ เนี่ยครับเป็นเล็กๆแบบนี้ครับ ลูกค้าบอกว่าให้แบงค์รับไว้เพราะว่าเนี่ยแล้วแบงค์จะไปรับใช่ไหมครับลูกค้าบอกว่า เนี่ยไม่ใช่เงินของเขาแต่เป็นของพระเจ้าครับที่จะมอบให้แบงค์ให้มาเที่ยวที่นี่ครับ แบงค์เลยไม่กล้าใช้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกอันนึงคือศุกร์ที่แล้วแบงค์ที่แบงค์บอกว่าแบงค์มีนัด แบงค์มีนัดMRI ตอนเช้าแล้วแบงค์ตื่นมาแบงค์เดินไม่ได้ครับ แบงค์ก็เลยบอกมามีว่า กับพี่น้องทุกคนมาให้ช่วยอธิษฐานเผื่อแบงค์ด้วยแล้วก็ เช้าวันนั้นตอนที่ไป MRI แบงค์ใช้ไม้เท้าครับ ไปหาหมอ หลังจากสายวันนั้นนะครับมันก็อาการเจ็บเท้า ดีขึ้นครับแล้วก็หลังจากประมาณเที่ยงก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยแล้วก็แบงค์ก็อธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าวันนี้ลูกมีบินไปที่ชิคาโกลูกไม่อยากใช้ ลูกไม่อยากนั่งวีลแชร์ขึ้นเครื่องวันนั้นศุกร์ที่แล้วอธิษฐานกันหนักมากเลยครับแล้วก็เท้าแบงค์ประมาณบ่ายๆแบงค์ไปช้อปปิ้งได้แบงค์หายแบงค์ลืมว่าแบงค์เจ็บเท้าไปเลยครับแล้วก็ คืนนั้นแบงค์ก็เดินขึ้นเครื่องได้ปกติเหมือนกับที่แบงค์อธิษฐานว่าลูกไม่อยากใช้ไม้เท้าลูกอยากไปเดินได้ปกติขึ้นเครื่องครับขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับขอบคุณความอัศจรรย์นี้ครับที่แบงค์ได้รับจากพระองค์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อธิษฐานเผื่อแบงค์ด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณน้องแบงค์ค่ะที่เป็นคำพยานให้กับพี่น้องนะคะหนุนใจมากๆเลยแล้วเชื่อว่าความอัศจรรย์ของพระเจ้าจะคงอยู่ตลอดไปกับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรเราก็จะอธิษฐานกันเนาะก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังน้องแบงค์ในการเดินทางไปทำพันธกิจนะคะ
เอเมนครับ
เอเมน
เอเมนค่ะ
ถ้าขอ
ขอบคุณครับ
แบงค์เป็นพยานนะลูกนะก็พระเจ้าจัดสรร
ขอบคุณแบบนี้ครับ
ให้กับลูกแบงค์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็รับเลยรับอย่างเดียวเลยนะลูกเพราะตอนนี้พระเจ้า confirm ทุกอย่างให้กับนะจ๊ะ พระเจ้า confirm นะลูก ได้ละเป็นลูกที่รักของพระเจ้านะจ๊ะแล้วก็ลูกแบงก์ก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะจ๊ะก็จะอธิษฐานต่อไปในเรื่องของคู่พระพรของลูกแบงค์ นะจ๊ะพระเจ้าก็จัดเตรียมให้กับลูกแบงค์ด้วยนะคะมามีก็จะอธิษฐานให้ก็มีการ confirm เรียบร้อยแล้วว่าลูกแบงค์ได้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วนะจ๊ะอัน
เอเมน
ที่ลูกตัวของลูกเองได้อะไรได้เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราที่เราคิดว่าเราเป็นแบบนี้แต่พอหลังจากที่เรามารับเชื่อกับพระเจ้าแล้วอะแล้วทำให้ลูกเปลี่ยนแปลงอันนี้คือตัวเราเองใจของเราเองนะจ๊ะขอต่อสู้ต่อไปลูกกล้าหาญต่อไปเข้มแข็งและแข็งแกร่งต่อไปนะลูกนะต้องยึดมั่นในทางของพระเจ้าให้ได้นะลูกนะแล้วพระเจ้าจะทำเส้นทางให้เราอยู่ในแสงสว่างแล้วไม่ใช่แค่นั้นลูกจะต้องเป็นผู้ที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐพร้อมทั้งคู่พระพรของลูกก็คือภรรยาของเขานะจ๊ะพวกเราก็อธิษฐานให้น้องแบงค์ต่อไปก็ถึงขั้นหนึ่งแล้วจ้ะที่พระเจ้า confirm ให้น้องแบงค์นะจ๊ะ พอถึงตรงนั้นแล้วเราจะ congratulation กันเราจะ celebrate กันในกลุ่มไฟของเราในกลุ่มนี้
<laughs>
ให้กับลูกแบงค์นะจ๊ะเอเมนมาตบมือไว้ก่อนเลยขอบคุณพระเจ้าด้วย
ครับ
เอาล่วงหน้า
โอเคครับแบบนี้
ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะขอเดินทางปลอดภัยนะลูกพระเจ้าปกป้องลูกนะคะดูแลลูกให้สติปัญญาเสริมพละกำลังทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกแบงค์นะเอเมนฮาเลลูยา
เอเมนครับ